ภูผานายทหารหนุ่มยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางแสงแดดยามเช้าอันอบอุ่น มือของเขากระชับปืนไรเฟิลอย่างมั่นคง สายตาจับจ้องไปยังขอบฟ้าอันไกลโพ้น หัวใจของเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นที่จะปกป้องแผ่นดิน ในเวลาเดียวกันนั้นเองที่อีกมุมหนึ่งของโลกอันกว้างใหญ่ นาราคุณหมอสาวผู้เปี่ยมด้วยเมตตากำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานของเธอ แสงแดดอ่อนๆลอดผ่านหน้าต่างมาตกกระทบแผ่นกระดาษที่เต็มไปด้วยตัวอักษรทางการแพทย์นาราวางปากกาลงช้าๆถอนหายใจอย่างอ่อนโยน เธอเพิ่งเสร็จสิ้นการเขียนรายงานที่สำคัญอีกฉบับหนึ่ง ความเหนื่อยล้าฉายชัดในแววตาแต่รอยยิ้มเล็กๆก็ปรากฏขึ้นเมื่อนึกถึงผู้ป่วยที่เธอได้ช่วยเหลือภูผาเองก็กำลังพักผ่อนช่วงสั้นๆเขานั่งพิงต้นไม้ใหญ่มองดูแสงแดดที่สาดส่องผ่านใบไม้ลงมาเป็นริ้วๆความรู้สึกอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายราวกับมีบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็นเชื่อมโยงเขากับใครบางคนทั้งสองไม่เคยรู้จักกันไม่เคยพบหน้ากันแต่ในห้วงเวลาเดียวกันนั้นเองแสงแดดที่อบอุ่นได้ทอดผ่านผืนฟ้าอันกว้างใหญ่ราวกับเป็นสะพานที่เชื่อมโยงหัวใจสองดวงเข้าไว้ด้วยกันอย่างเงียบงันภูผาปกป้องความสงบสุขจากภายนอกด้วยความกล้าหาญและเสียสละทุกย่างก้าวของเขามีความหมายต่ออนาคตของทุกคนนาราเยียวยาผู้คนจากภายในด้วยความรู้และความเมตตาทุกการรักษาของเธอสร้างความหวังและชีวิตใหม่ให้กับผู้ป่วยแม้เส้นทางของทั้งสองจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แต่จุดมุ่งหมายของพวกเขากลับเป็นหนึ่งเดียวกันนั่นคือการสร้างสรรค์สิ่งดีๆเพื่อโลกใบนี้เพื่อผู้คนทุกคนในยามค่ำคืนเมื่อดวงดาวเริ่มส่องแสงภูผาเงยหน้ามองท้องฟ้าอันมืดมิดเขารู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็นมันทำให้เขารู้สึกไม่โดดเดี่ยว นาราก็เช่นกันเธอมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นดวงดาวระยิบระยับความรู้สึกอบอุ่นในใจทำให้เธอรู้ว่าแม้จะอยู่ห่างไกลกันเพียงใดความผูกพันที่มองไม่เห็นนี้ก็ยังคงอยู่เสมอเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาก้าวต่อไป